ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนลงเกม Life for Speed ครับ ก็ เข้า เบราว์เซอร์ ลงไปทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ กดดาวน์โหลด ในโปรแกรมต้องมี ID ก่อนนะถึงจะโหลดได้ กดดาวน์โหลดฟรี ต้องมี ID นะ ถึงจะดาวน์โหลดได้ กด มันก็ได้มาอย่างนี้ ไปที่เซตคุณจะไปไว้ในที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ จะไปไว้ใน setup เกม แล้วก็รอก่อน ก็ รอก่อนนะ ก็รอไม่ค่อยนาน ครับก็ รอ30วิ
เอ้า
แล้วมันก็ จะเป็นตัวเกมผมนะครับ ของคิตตี้คือคิตตี้ของผมก็คือของผมนะ ไม่ได้ก๊อปกันมานะ เอาไว้ก่อนเลยไม่ได้ก๊อปนะ ก็ มันก็เป็นตัวงานตัวของผมเองอะ ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้าเพิ่งอัพโหลดไว้
เสี่ยวอ่ะ
รอให้มันแตกไฟล์จนเสร็จสิ้นก่อนนะครับ ก็รอสักครู่ เสร็จแล้ว ได้อย่างนี้มาเข้าโฟลเดอร์ อย่างแรกที่ต้องทำก็ อันนี้ครับ กดเข้าไปบนชี เขียนชื่อไว้ผมยกตัวอย่างนี้ แล้วข้างล่างก็1 ถึง 9ก็กดนี้ ปุ๊บเมื่อไหร่มากดโอเคนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ก็ตาม ก็กด double click ว่าในตัวเกมได้เลย ก็จะได้อย่างนี้เนาะ ก็กด single player ถ้าของคุณ ล้อไม่ตรงก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับแต่ซุ้มล้อไม่ตรงอย่าเพิ่งไปตกใจ มากดที่ ทวิต นะทวิต Z28 นี่ครับคุณก็ไปที่ แท็ก trailer left trailer right เปลี่ยนจาก32เป็น88เป็นจาก32เป็น88นะครับ จาก32เป็น88นะฮะไม่ได้ ก็เข้าเกม ก็นี้ก็ล้อก็ตรงละ แล้วแต่คุณอันนี้ก็เรื่องของถ้าคุณ ต้องการจะ เอาลายไหนนะ กด go ก็เล่นตามปกติ กด A เข้าเกียร์เดินหน้า ถ้าจะเอาเกียร์กด Z ครับ คุณอย่าเพิ่งไปตกใจ คุณอย่าเพิ่งไปตกใจ ถ้าคุณมีแมป น้อยๆเหมือนผมเนี่ยอย่าเพิ่งไปตกใจ นะก็ออกก่อน แล้วเข้าที่เนี่ยแท็ก กดเข้าไป แล้วกดตรงนี้ กดโอเค ก็มีแมปเยอะแล้ว สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ